ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันว่าเปิดหน้าต่างลงไปดู มีสัตว์ตายมากมาย มีอีแร้ง มีอีแร้งจิกกินศพ มีอีแร้งจิกกินศพนะคะ แปลว่าอะไร เราจะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลในการเปิดทำนายดวงนะคะ เราจะใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลเปิดทำนายดวงว่า ฝันเห็นอีแร้งเนี่ยมากินศพเนี่ย ฝันเห็นอีแร้งจิกกินศพเนี่ย แปลว่าอะไร อีแร้งกินศพ อีแร้งกินซากสัตว์ ฝันเห็นอีแร้งกินศพ ฝันเห็นอีแร้งกินซากสัตว์ The Moon The ไพ่ The Moon สามารถตีความได้หลายความหมาย The Moon พระจันทร์หม่นเนี่ย พระจันทร์ก็เป็นตัวแทนของน้ำทะเล ได้ไปเที่ยวทะเล ได้ไปเที่ยวเกาะ โดนนินทาว่าร้าย The Moon หมายถึงการจมน้ำ น้ำท่วม การตั้งครรภ์ได้ ฝันเห็นอีแร้งกินศพ มีดวงจะได้ไปเที่ยวทะเล ได้ไปเที่ยวเป็นแม่น้ำก็ได้นะ มีเกณฑ์ได้ไปเที่ยวทะเล ได้ไปเที่ยวแม่น้ำ ชีวิตของคุณนะ สังเกตไหม เนี่ยมันเป็นวงล้อ เนี่ยวงล้อ พระจันทร์ ทะเล ไพ่เหมือนกันเลยเนี่ย ไม่น่าเชื่อ กงล้อแล้วก็ทะเล ฝันเห็นอีแร้งกินศพ มีเกณฑ์จะได้ไปเที่ยวทะเล มีดวงจะได้ไปเที่ยวทะเล ได้ไปเที่ยวแหล่งน้ำ ได้ไปเที่ยวทะเล ได้ไปเที่ยวแหล่งน้ำ มีเกณฑ์ถูกหวย ชะตาชีวิตของคุณเนี่ย ชะตาชีวิตของคุณนะ มันจะ มันจะผิดพลิกผันไปในทางที่ดี จะได้ไปเที่ยวทะเลได้ไปเที่ยวแหล่งน้ำชะตาชีวิตของคุณเนี่ย จะเกี่ยวพันกับน้ำได้ไปมีเกณฑ์ถูกหวย มีเกณฑ์ถูกหวยจะได้ไปเที่ยวทะเลมีเกณฑ์ถูกหวยอาจจะได้ไปเที่ยวแม่น้ำชะตาชีวิตดีขึ้นท่านจะต้องระมัดระวังพวกมิจฉาชีพหรือคนมาหลอกเนี่ย เนี่ยจะมีคนมาหลอกได้ ท่านอาจจะต้องระมัดระวังนะจะมีพวกมิจฉาชีพหรือมีคนมาหลอกมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ ท่านเป็นคนไม่ค่อยยอมรับความจริงเท่าไหร่นะ เวลาท่านคบเพื่อนคบคนน่ะท่านจะมองแต่ด้านดีของคนคนนั้นไม่ได้มองด้านเสีย นี่คือไหแห่งโภคทรัพย์นะ นี่คือปลา ปลาปลาคู่หยินหยาง ดอกทานตะวันผีเสื้อความสุขความสำเร็จ การเปลี่ยนแปลงโชคลาภ จะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นมีดวงจะได้เดินทางไกลมีดวงจะถูกหวย มีเกณฑ์จะถูกหวยมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลค่ะ เลขนำโชคนะคะ สามหก สามแปด ศูนย์สอง ศูนย์สอง สามหก สามแปดค่ะ ท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัว แบบมีค่าครูนะคะก็ให้แอดไลน์มาค่ะเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปค่ะ